มาจ้ามารีวิวลูกกลิ้งเก็บฝุ่นนี้จัดมายกเซตใช้กันยาวๆนี่
วัน หมด
สองห้าเก้า หน้ากว้างลูกกลิ้ง ยี่สิบสี่ เซนใช้แบบเป็นด้ามจับก็ได้ใช้ก็แค่แกะฝาออกฝาก็ดีฝุ่นจะได้ไม่เข้าก็เชิญกลิ้งตามอัธยาศัยถ้าสั้นไปอยากให้มันยาวก็ย่อมได้ต่อตามความยาวที่ต้องการได้เลย
จะใช้ เวลา มี แล้ว หรือ เลือก
ท่อนสองท่อนสามท่อน ส่วนวันนี้ขอเป็นสามท่อนละกันซื้อมาแบบยกเซตจะถูกกว่า
คือ
แต่ขายแยกเขาก็มีนะ ลองกดดูในตะกร้า ต่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้แขวนได้ด้วยนะ จะทำความสะอาดโต๊ะ
จะ
หรือจะเอาไปใช้ตรงซอกบ้านมุมบ้าน ก็ย่อมได้ ดูฝุ่นดิขนหมาขนแมวขนสัตว์ก็เก็บได้จ้าไปสักพักก็เนี่ยประมาณนี้เลยสัตว์เจ้าปัญหาเสร็จก็ลอกทิ้งไปเลยหนึ่งแกะได้ตั้งหกสิบครั้งหรือจะต่อแบบยาวแล้วเอามาทำเป็นไม้ถูพื้นก็ได้
คน ถูก คน ใช้ ม้วน หรือ
อย่างเราเป็นคนขี้เกียจเราก็มาใช้แทนไม้ถูพื้นเลยบนผมก็ออกนะ
อย่าง ฝุ่น
กลิ้งตรงบันไดอันเนี้ยสะดวกเขามีรุ่นกว้าง
สุด
สิบหก เซนด้วยนะใครไม่ชอบยาวๆแบบเราเจ้ารีฟิลเนี่ยถ้าซื้อแยกก็อันละสามสิบซื้อเป็นเซ็ตก็คือคุ้มง่ายคือเนี่ยใช้เสร็จก็คือลอกทิ้ง
เพื่อ ส่วน ส่วน ความ
แล้วน้องเป็นสีขาว เก็บง่ายวางง่ายบ้านสวยว่าเป็นไอเทมที่ทุกบ้านต้องมีจริงๆเสร็จก็ปิดฝาเก็บ
เชื่อ ใช้